เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม HOK กันอีกเช่นเคย และในคลิปนี้เราก็อยู่กับ หานซิ่นฝั่งตรงข้ามเป็นจูล่ง อาวุธน่าจะประเภทเดียวกัน ไม่หอกก็ทวนนะสักอย่างหนึ่งนะครับ
Each one takes what he needs.
ผมไม่รู้ว่าอาวุธสองชนิดนี้มันแยกแตกต่างกันยังไงวะ แต่ว่าสายทิมเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดูว่า นาคลอสพิวๆเป็นยังไง <laughs> ใน อาร์ วี เนี่ยไม่เคยเล่นเลยมั้งเนี่ย นับครั้งได้น่าจะไม่เกินห้าครั้งนะครับใน อาร์ วี ตัวนี้เราลงทุนเอาเพชรที่สะสมมาจัดเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ขายเป็นเหรียญนะเนี่ย นี่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยแต่รู้สึกว่าฟาร์มไวมากเลยนะ ความไวกว่าลิงอะตีคลิปไวมาก แต่ต้องดูว่าตีคน ตีคนแรงหรือเปล่าเนี่ย
Only the weak worry about humiliation.
ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ ฟาร์มเขาจะมาเปล่าวะ
There can never be too many scapegoats.
รอมันออกมาลึก หน่อย เฮ้ยเพื่อนไม่รอมันออกมาหน่อยวะ ขอโดนหน่อยดิ ขอโดนกูว่าแล้วฟาร์มมันต้องมา มันต้องมาท่านผู้ชม เฮ้ยต้องตามไปตัวนั้น เฮ้ยกูเข้าไม่ได้ เอามึงก็ได้ เอา เฮ้ยออกก่อน <laughs> damage ยุกยิกมาก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้โห เมื่อกี้ skill แบบ น่าจะไปตายตัวนั้นได้นะ แต่พอดีจูล่งมันหนานะ มันคือเซลฟิสอะมันหนา มันไม่ใช่ assassin นะ มันเป็น fighter เนี่ย ตามดิล่ะ เฮ้ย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  อะไรเพื่อน ฉีดอะไร ฉีดอะไรกว่าจะ return จะ return กลับมาได้ ไปแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ย สนุกดีว่ะท่านผู้ชมตัวเนี้ย เฮ้ย เล่นมันนะ ถ้าเกิดคุณคล่องเลยนะ เล่นมันที่สุดในตัวฟาร์มที่ผมเคยเล่นมาเลยเนี่ย มันดู มันดูแลดูไวมากเลยอะ ผิวไหวดังสายน้ำ
Well, everyone needs a purpose in life.
ไม่ค่อยเห็นมีคนเอามาเล่นเลยนะตัวนี้ เอาโห เอาโห พลาดไปแล้วหนึ่ง มันเห็นผมมันก็หนีแล้ว ปะ
There can never be too many scapegoats.
อะไร อะไร เออเฮ้อ งัดไม่ได้ ต้องตีเร็วๆนะครับ มันจะงัด ผมว่าสายตีเร็วน่าจะแจ่มเลยอะ เอาไปเพื่อน เราไม่ต้องการ
Each one takes what he needs.
เราดูดเลือด เอาก็ได้วะ <laughs> เมดมันไม่อยู่ไปไหนไม่รู้ อะไร อะไร รู้นะ แต่คอมโบ
Your brain seems to contain a lot of air.
แล้วฝั่งตรงข้ามนี่นะหนาทั้งนั้นเลยนะ หนาอะไรงัดมาแล้วยังไงพร้อมงัด
Just an insignificant skill. Only the weak worry about humiliation.
พร้อมงัด เด้งดึงดัง หาจังหวะเข้าก่อน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมึงสดไป <laughs> เฮ้ยเข้าไป โอ้โห ด้านงา
Victory is but another word for justice.
งัดดีล่า งัดดีล่า
Just an insignificant
แล้วไม่ถอยแล้วเพื่อน มันไม่ได้แล้วน่ะ มันไม่ไหวหรอก มันไม่ไหวบอกแล้วไง ทีมเขาเยอะอะ
Well,
เยอะเกินไปเราแบบ
everyone needs a place to fight.
ตียังไงก็ไม่หมดนะเมื่อกี้เนี่ย ถ้าหมดพวกก็แบนนะดิ โกงยังไงเนี่ย ถ้าเก็บหมดได้ก็คือโกงครับเมื่อกี้นี้ เฮ้ยอาจจะได้นะคนเก่งๆอ่ะ แต่คือผมเพิ่งเล่นนะครับ
Each one takes what he needs.
อ้าวแล้วนี่ยืนหลุดอะไรแล้วเนี่ย ปิงไปแล้วมั้ง เฮ้ยมาแล้ว
There can never be two.
เอ้าโหรู้เหรอรู้เหรอ รู้เยอะไปหน่อย เห็นหน้าผมก็ flicker ไปเลยอะ
Enough is enough!
เอามังกรก่อน ทำหน้าที่ของคุณด้วย หน้าที่ฟาร์ม มาแล้วเราออกสายคีนะครับท่านผู้ชม work เปล่าวะเนี่ย จริงๆน่าจะออกดาบดูดเลือดที่เป็นแบบว่าตีเร็วอะ
Air.
น่าจะได้อยู่นะ งัดดีละเอ้ยไม่ทัน งัดได้อีกตัวหนึ่งถอยก่อน ถอย โอ้โห ulti มันตามมาได้ยังไงวะ ulti ป่ะ ulti carry ป่ะเมื่อกี้เนี้ย หาจังหวะเข้าก่อนครับ ฉีดแล้วมันฉีดแล้ว มันฉีด มันฉีด ไม่หนาแล้วไหมของตาม ต้นเกมตีไม่เข้า เมื่อกี้คุณยิงผมเหรอ ยังไง งัดกระโดดเด้งดึงดัง <laughs> เฮ้ย สนุกดีว่ะตัวเนี้ยท่านผู้ชม มันแบบมันตีเวลามันตีเร็วๆแล้วมันสนุกมากเลยนะ เดี๋ยวงัด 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 งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> งัดจนหัวร้อนนะ สตันจนหัวร้อนนะท่านผู้ชม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วได้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ